เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มาอยู่กับผมนะกับ น้องก้อนทีวีครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาบอกว่า เราจะผ่านฮะด่านใหม่มันชื่อด่านอะไร แดนร้างแห่ง ขวากหนามนะฮะ ด่านนี้ฮะเป็นด่านใหม่ ล่าสุดที่เพิ่ง อัปเดตมา ซึ่งก็ ดูสมบัติเลยฮะผมก็ยังเก็บได้ไม่ครบนะ คือเพิ่มพลังชีวิตเรนเจอร์นะฮะ นี่ครับคือสมบัติของมันนะ เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ด่านนี้เลย ดูครับตัวที่เราจะใช้นะ ด่านนี้บอกเลยว่าบอสอึดมากครับอึดแบบ อึดมากๆเลยฮะ สำหรับ ผมนะผมจะเล่นเป็นสายอัดป้อมแม่งเลยฮะผมนี่ฮะ ก็นี้เป็นตัวนี้ ที่จริงอะตัวชนมันใช้ตัวไหนได้นี่เป็นทีมอัดป้อมนะฮะ ย้ำว่าเกียร์ฟรีทั้งหมดเลยฮะอัดป้อมผมเนี่ยนี่ก็ฟรีครับ นี่ก็ฟรี ฟรีหมดฮะทีมผมฮะ เกียร์ฟรีหมดนะฮะ มี ชุดนี้ฮะไม่ฟรีชุดหนึ่งเนี่ย สุ่มได้มา นานแล้ว มันชื่อพิริหรือไพไลก็ไม่แน่ใจโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีฝ่านี่ครับทีมตามนี้เลยไป โอเค ลงทุน โอเค มาครับให้ปล่อยตัวแท้งไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมันมี skill บ้าอะไรของมันไม่รู้บอสมันเนี่ย ดูครับคิดผมนี่ โอ้โหเห็นไหมฮะโดนทีเดียวถ้าเกิดหลบไม่ได้คือตายแน่ฮะ ดูครับการเล่นของผมไม่ยากนะฮะ โอเคต่อไปให้คุณปล่อยตัวแท้งไปเลยครับแล้วก็กดนะครับ ดันป้อมเลยฮะไม่ต้องพูดอะไรมากครับกดเลยครับผม ไม่ยากครับด่านนี้ฮะ แล้วก็กดอมตะไปเลยครับนี่ครับ อัดป้อมไปเลยครับ ถ้าเกิดสู้ว่ามัน 1-1 ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเราก็เลยอัดป้อมไปแทนนะโอเคผ่านแล้ว ปุ๊บ เลยเป็นโล่นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ด่านนี้นะก็ไปเล่นกันได้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะแล้วบ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่นะ